เดี๋ยว
นี่ครับ จ้าโดดคนแรก
เดี๋ยว
นี่คือมือโดดสอง และเอสามสนสูบยาอยู่ แก้วโดดเลย โดดแล้วหาย
หาย
ดูน้ำหายเนี่ย
หัวตั้มเรือ เอาเลยโดดเลยขอให้ใกล้ขอให้ใกล้
วันทู
โอ้โห โอ้ยน้ำก็ โอ้โหเอาต่อใกล้ๆ
แข่งไหล
โอ้โห โอ้โห โอ้ย
โอ้ไหล
อ่ะโดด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 
เรือเขาน้ำเพิ่นแม่เอ้ยน้ำเขาเรือเพิ่นแม่
โดดสามคนขอโดดสามคน
ต้องทำไมต้อง
ก็
เนี่ย
ต้องสวยไปนะ
ไหลน้ำ
เอาโดดต่อแม่โดดสามคนนะกูอัดจัดแล้วเนี่ย จะป้าตา โอ้หาสามคน
ไม่เกรงใจบ็อกเซอร์เลย
มันดึงไหมผม
บ็อกเซอร์มันหลวมมาก
ดูมือพันยา อันนี้ปวดขี้
เชื่อกูไหม มึงไม่เชื่อ
สวนก็สูงก็สวน
นี่กันเนาะ
ข้างไหนบอกมา
ตีลังกาไปได้ไหม
ได้แล้วตีลังกาไปได้
ขอสามคนพร้อมกันนะ ขอสามคน
ตีลังกาไปได้ไหม
สามคนพร้อมกัน
สาธิต
จะป้าพร้อมกันตาบิโอเอบ้างไหม
ก่อน
โอ้โห
ได้
ระวังขาฟาดคานในดีกลาง ไอ้นี่
หัวจะจับนะ
เอาเลย เอสูงหลังกันเหรอ
เนี่ยกันน้อย
มีความสุขความสุข
คนแรกหลังลงมา
มีความสุขกัน
ตีลังกากลับหลังมาจ้า
โอ้พิมพ์มาแล้ว
กลัว กลัวมันต้องทำหรอก
โอ้โห
อะโดด
หลังลงคือการเอาขาลงเอาขาลง
ดักลง
ตา ไล่ไปชิงกันนู่นน่ะแข่งกันน่ะ
โอ้ยบ็อกเซอร์
เดี๋ยวกูโยนทางห่วงไว้ ใครสูบไปนี่
กลับเลย โอ้ได้ขี่น้ำ
อยากขี่นะ ตายเพราะอีกร้อยน้ำ
ได้แดกอันนั้น อันน้ำผงละพวกนี้มันดูด เปียกมั้ย อะโดดแม่ยังมาสะอาดนี่
รุ่นใหม่ วันแบบ
เมื่อย ถ่ายด้วยคนถ่าย
เดี๋ยวกูแม่
งานเป็นปี